ให้เจ็ดเก้า บนครับออกล่างครับผมเนาะนี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ ปล่อยต่องวดนะครับผมไม่รอช้าครับผมเนาะ ต่อมาครับมาดูก่อนว่ามีเจ้าไหนเข้าบ้างครับของพี่ตายครับพี่ตายออนรับแลครับผมห้าเก้าแปดครับผมห้าเก้าแปดครับเข้า สามตัวตรงครับนี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับหมู่บ้านเลขออกห้าเก้าแปดครับ ล่างครับเจ็ดเก้าครับมีใครถูกบ้างครับผมมีใครถูกบ้างครับ ส่วนตัวผมเองครับไม่ถูกครับผมเนาะ ส่วนตัวผมเองครับไม่ถูกครับ แต่ว่าของพี่ตายครับผมเนาะเข้า สามตัวตรงครับห้าเก้าแปดครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมตอนนี้อยู่ที่ หลวงพ่อบางครับผมหมู่บ้านเดินทางมาหลวงพ่อบางครับผมเนาะมาหาหนองคำแพงครับผม อยู่ที่เมืองจอมเพชรครับบ้านเชียงแมนครับผม นี่ครับหน้าบ้านแม่น้องคำแพงครับ หลังใหญ่มากครับผมเนาะ สามห้องนอนครับ บ้านแม่น้องคำแพง มาดูน้องคำแพงก่อนสิ น้องคำแพงทำอะไรอยู่ น้องคำแพงทำอะไรอยู่เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องไม่เห็นเยอะมากครับ ไม่เห็นหลายวันแล้ว คำแพง มาหาพ่อก่อนเร็วมา มาเร็วมา มานี่ก่อน มาหาพ่อก่อนเร็วแป๊บนึงเร็ว นี่ครับ คำแพง เดี๋ยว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 พ่อถ่ายก่อนเสียสวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าคำแพงโตเป็นสาวแล้ว นี่ครับผม มาตามน้องคำแพงกลับบ้านใช่ไหมลูก ไปหาใครครับ เงยหน้าขึ้นเร็วเงยหน้าขึ้นหน่อยเร็ว เอ๊ะคนสวย โอเคครับ โอเคเยี่ยม
ไปเรียน
ไปเรียนเดี๋ยวเข้าไปลูกเดี๋ยวเข้าไปไปเรียน ไปหาพี่เขาก่อนนะพ่อทำงานก่อนนะครับ ไปหาพี่เขาก่อนพ่อทำงานก่อน
ไปด้วย
เดี๋ยวพ่อทำงานก่อน
ด้วย
เดี๋ยวพ่อทำงานก่อน
ด้วย
หนิงหนิงมาน้องก่อนหนิง
ด้วย
พ่อไม่ได้ไปไหนพ่อทำงานก่อน
ด้วย
จ้า เอาเอาเอา
เอามาเร็วมาเร็วพ่อทำงานก่อน เร็วมันแดด
ไปเลยไปเลยไปไปไปแดดร้อนไปเลยไป เออเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อน ไปเร็วไปไปเลย
เออไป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 
ไปด้วยไปด้วยนี่ครับผมคำแพง คำแพงกำลังโตเป็นสาวครับ วันนี้จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ เหมือนขึ้นครับผมผมโทษไปหาเพิ่นครับผมเพิ่นว่า ปล่อยต่องวดครับไม่รอช้าครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับให้มาครับ งวดที่แล้วให้มา บนอย่างเดียวครับให้ห้ากับเจ็ดครับเด่นที่ห้าครับผมเนาะห้ามาหลักร้อยครับห้ามาหลักร้อยเลขออกห้าเก้าแปดครับล่างออกเจ็ดเก้าครับให้เจ็ดเก้า บนครับออกล่างครับผมเนาะนี่ครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ ปล่อยต่องวดนะครับผมไม่รอช้าครับผมเนาะ ต่อมาครับมาดูก่อนว่ามีเจ้าไหนเข้าบ้างครับของพี่ตายครับพี่ตายออนรับแลครับผมห้าเก้าแปดครับผมห้าเก้าแปดครับเข้า สามตัวตรงครับนี่ครับผม ห้าเก้าแปดครับ ของปู่สี่ห้าครับผมของปู่สี่ห้าครับวิ่งบนเงินล้านครับผมเข้าที่แปดนะครับเด่นแปดรองสี่ครับ แล้วก็เลขวิ่งสงขาห้ามาหลักร้อยครับห้ามาหลักร้อย อันนี้สรุปหลักสิบล่าง แม่กทม เก้าหนึ่งสาม ของผมสองสี่แปดขึ้นบน นี่ครับ ของป้านีครับของป้านี แปดเก้าครับเก้าแปดครับผม เลขล็อก บนอย่างเดียว มาหลักร้อยครับ ของพ่อศักดิ์ครับของพ่อศักดิ์ให้เก้าแปดล่างออกเก้าแปดบนครับ แล้วก็ คนด่านขุนทดครับ นี่ครับ มาหลักร้อยครับห้ากับสี่ครับห้ามาหลักร้อยครับ หวยไทยพวนครับหวยไทยพวน เข้าที่เก้าครับ เก้าบนล่างครับ เลขวิ่งนครปฐมให้หกมาไม่เข้าครับผมแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้ครับผมเนาะ เก้า หกแปดครับผมนี่ครับเก้าแปดเข้าตรงๆครับตัดเล่นสองตัวครับ ลุงลพบุรีครับผมห้าเก้าสามครับห้าเก้าสามมาทั้งสองตัวครับเลขออกห้าเก้าแปดครับ แล้วก็ของลุงโชคดีครับผมมาครบบนครับ ห้า เก้าแปดครับผมมาครบบนครับ ของลุงโชคดีลุงโชคดีให้แปดเก้าล่างออกเก้าแปดบนครับ และอีกเยอะแยะมากครับผมเนาะ ส่วนมากครับผมจะเข้าที่เลขวิ่งครับผมเนาะ ส่วนมากจะเข้าแค่เลขวิ่งครับ วันนี้วันนี้ มาแล้วครับมาแล้ว ของ ผู้ใหญ่ใจดีครับผมจากปทุมธานีครับ จากปทุมธานี มาแล้วครับ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ นี่ครับ ให้เจ็ดเก้าบน ออกเจ็ดเก้าล่างครับห้ามาหลักร้อยครับ นี่ครับของพี่ต่ายแตกสามตัวครับ เก้า ไม่ใช่ครับห้าเก้าแปดครับห้าเก้าแปดครับ แตกสามตัวตรงครับผมเนาะ มาครับผมมาครับของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมบนอย่างเดียวครับ เข่าเยอะมากครับผมเนาะอันนี้เข้าบทเลยนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ครับผมนี่ ฝั่งนี้ครับ ฝนมากครับผมเนาะจะเข้าเลขวิ่งครับเลขวิ่งจับคู่เข้าก็ประมาณสี่ห้าเจ้าครับผมเนาะ ของเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะของ พ่อเชนุดรเออให้ลืมให้ดูเลย ของพ่อเชนุดร ล่างอย่างเดียว เดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงครับผมเนาะขอเวลาแป๊บนึงครับผม พ่อเชนุดร ให้ล่างอย่างเดียวครับ นี่ครับ พ่อเชนุดรครับให้ล่างอย่างเดียวครับเด่นที่เจ็ดเลขออกเจ็ดเก้าครับจับคู่ให้เก้าเจ็ดครับ มาครับผมมาครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับผมเนาะ มือขึ้นครับผมผมโทรหาเพิ่นครับเพิ่นว่าปล่อยต่องวดครับไม่รอช้าครับผม ค่าโทรกับแพงครับผมเนาะเพราะว่าอยู่ลาวกะ ค่าโทรกับแพงครับผมโทรกับบ้านเฮา ผู้ใหญ่ใจดีครับ ใจดี จากปทุมธานีครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ บนอย่างเดียวครับผมบนอย่างเดียวครับ มีใครถูกบ้างครับเมื่อวานเลขออกบนห้าเก้าแปดล่างออกเจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้าครับผมเนาะออกบ่อยมากครับผม เจ็ดเก้าออกบ่อยมากครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ไม่รอช้าครับปล่อยต่องวดครับ บนครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด่นที่ สาม กับเก้าครับ บนอย่างเดียวครับเด่นที่สามกับเก้าครับจับคู่ครับ สาม ห้า สาม แปดครับ เก้า ห้าครับ เก้าแปดครับผมเนาะ นี่ครับผม บนอย่างเดียวครับสามห้าสามแปดเก้าห้าเก้าแปดครับเน้นที่ เน้นที่สามนะครับเน้นที่สามเป็นแจงข่าวมากครับผมเนาะเน้นที่สามครับ สามห้า สามแปดครับ ลงวันที่ สิบหกทับสี่ทับหก เจ็ดครับ นี่ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะงวดที่แล้ว ให้มาครับ ห้ากับเจ็ด ห้ามันหลักร้อยครับจับคู่เจ็ดเก้าครับลงล่างครับผมเนาะนี่ครับ ส่วนใครรอของพี่ต่ายครับมาครบบนครับแล้วก็จับคู่ให้สามตัวตรงๆรอก่อนนะครับรอก่อนครับผม นี่ครับห้าเก้าแปดครับสามตัวตรงครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะกระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ